ให้ครับยิงให้ได้เลยเดี๋ยวดูให้ แล้วไงฮะ NK Base โอ้ยแล้วราชา3นิ้ว เอาโอ้ยโอ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> โอ้ยโอ้ my god โอ้แล้ว MK Base เม็ดเดียว อีกเยอะ เม็ดเดียวแตกครับท่านผู้ชม What the fuck แล้วฟันเรียกโอ้แล้วยังไงโอ้แล้ว MK Base เรียบร้อยเม็ดเดียวแล้วให้หัวละเม็ดตัวละเม็ดไง โอ้โหแล้วให้ตัวละเม็ดเลยไง What the fuck เจ้าตัวอยู่นี่ MK Base ความหวังของชิบะ เอาเดี๋ยวยิงผิดคนไหม จะยิงผิดคนไหมเอ่ย แล้วยังไง แล้วไม่เจอ เอาแล้วไม่เจอ เอาแล้วไงครับ ผมโดนเกียร์นะครับคนไหนครับคนไหนเกียร์ บอกชื่อหน่อยครับ MK Base โอ้แล้วกระตุก โอ้ยเข้าหัว กระตุกแถมเข้าหัว เรียบร้อยยังไม่โดน ตาหน้าพี่เล่นหนูได้เลยครับได้เลย ผมลืมอะ ตอนแรกบอกคนดูไว้ว่าเกมนี้จะเป็นผู้ดูไงก็เลยเป็นผู้ดู แล้วไง ปึ๊บโอ้รู้สึกเอาเลยโดน2 รุม 1โอ้ยแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้ยแบบนี้ไม่ได้นะ2 รุม 1เลยหรอ เกินไปเปล่า โอ้แล้วโดน2 รุม 1โอ้แล้วโดน2 รุม 1เชี่ย ยังไหวยังชิว โดน2 รุม 1ครับเมื่อกี้ โอ้ดีนะไม่ตาย โอ้ย เรียบร้อยแล้วเข้าหัว โอ้แล้วลั่นไป เสียง bug damage bug โอเครู้สึกว่าเสียงจะ bug เรียบร้อยครับหัวแตกครับ4 หัวไปแล้ว มีคนเกรียนครับบอกชื่อมาครับบอกชื่อมาเลย เกรียนไงวะ NK Base ยังไง ขอคนที่เกรียนจริงๆนะครับผมไม่ได้รายงานมั่วนะครับ อันนี้ขอร้องอย่ารายงานมั่วนะครับผม <laughs> โอ้เรียบร้อย ผมโดนคนชื่อว่าราชา3นิ้วยิงครับเขาเกรียนไหมบอกผมหน่อย ไม่ถ้ายิงไม่สับปืนเสียงมันจะบั๊กครับอ๋อถ้ายิงไม่สับปืนเสียงมันจะบั๊กผมเดินดีๆเขายิงตายได้ครับเดี๋ยวแบนให้ เดี๋ยวแบนให้ครับราชา3นิ้วจัดไปโอ้โหแล้ว6 หัวเรียบร้อย MK Base ความหวังของช่องสวยน้อง สวยน้องชายพี่สวยครับน้องชายพี่โอ้ my god สุดยอดมาก สวยครับน้องชายพี่ เอาสัก7 หัวไหม เอาสัก7 หัวไหม เอาสัก7 หัวมาน้องชาย เอาโอแล้ววิ่งแทรกแล้วหัวเกือบแตกแล้ววิ่งโอ้โหแล้ววิ่งแทรก เอาแล้ววิ่งแทรก แล้ววิ่งไง ดาวแตกเฮ้ยขอบคุณ100 ดาวจากเบบี้คนโอ้โห บอกอะไรอย่าให้น้องผมเก็บหมด map เก็บหมด map หัวแตกแดง หัวแตกโอ้ยแล้วเหลืองไว้ yellow damage yellow damage one shot กระโดดออกขวามาโป้ง กระโดดไปหนึ่งที ผันยาไปก่อน ศัตรู โอ้แล้วโอ้กระตุก ไม่น่าจะไหว ไหลกระตุก เกมกระตุกเรียบร้อย yellow damage ผสม red damage one shot ยังไงครับ ซ้ำเกาะไป แล้วขอเล่นด้วยเข้าไม่ทันเลยครับผมขอสร้างไม่เป็นไรครับมีบัตรอยู่ โอ้แล้วไง แล้ว MK Base ยังไง MK Base ยังไง ธันวาเหลืองเตอะเลยใจเย็น ตึงนะพี่ อย่าว่าน้องอย่าว่าน้องสายเหลือง น้องไม่ได้สายเหลืองตาหน้าเชิญหน่อยได้ครับ น้องไม่ได้สายเหลือง น้องก็แค่งัดหัวไม่ขึ้น พอเราผิดพลาดกันได้แล้วยังไงโอ้โหแล้วแคนดี้เก็บหัวมา โอ้ยแดง โอ้ยแดง ไม่เหลืองนะพี่แดงนะพี่แล้วแดง แล้วไงครับ แล้วยังไง เรียบร้อยหัวแตกระยะจูบ กระโดดทีหัวแตกระยะจูบ ดูเอาครับพี่ <laughs> ดูเอาเลยครับพี่ โอ้แล้วธันวา MK Base ยังไง MK Base โอ้ย โดนยิงเฉย ยิงผิดหรือเปล่า ถ้าวิ่งตัดกระสุนอาจจะกระสุนอาจจะผิดนะครับ บางคนเขายิงกันอยู่แล้ววิ่งตัดกระสุนเนี่ยอาจจะยิงผิดนะครับอาจจะยิงผิดนะบอกไว้ก่อนแล้ว เขายิงกันอยู่แล้วเราไปวิ่งตัดอย่างเงี้ยเขายิงผิดก็อันนี้ก็ไม่ได้รับผิดชอบนะครับ <laughs> MK บวกโปรเท่ากับ MK ชนะ50ดาวโอ้โห MK ต้องเจอกับ โปรเหรอเฮ้ยโอ้ยแล้วเอากันจริงไง MK น้องชายพี่ฝากหน่อยละกัน เอาแล้วยังไง เอาแล้วยังไงครับ เรียบร้อย MK Base เม็ดเดียวพี่ เม็ดเดียวครับพี่เบบี้ดูเป็นขวัญตา ดูเป็นขวัญตาครับพี่ MK Base มันตึงขนาดไหนดูเอาครับ ดูเอาว่าตึงขนาดไหนโอ้โหแล้วเปิดด้วยแล้วเปิดมาเปิดได้หมด พี่จะเกิด โอ้โหนี่คือยิงแรงแกนได้ด้วยไง จะเปิดได้หมดไง จะเปิดโอ้โอ้แล้วล็อกเป้าผิด โอ้โหขอบคุณ50ดาวจากเบบี้ ไอ้เฮีย <laughs> What the fuck What 12 หัว เฮ้ยไม่ใช่10 หัว10 หัว โอ้โห my god เอาไปเลยน้องชาย โอ้เอาไปเลยน้องชายแม่งโคตรตึงเนี่ย วอแตก วอแตกแล้ววันนี้ วอ